เริ่มลงเขาแล้วนะครับ เอ๊ะเดี๋ยวเมื่อกี้ก็ลงอันนี้ก็ลงเหรอขึ้นขึ้นลงลงไง
เออขึ้นขึ้นลงลง
ขึ้นขึ้นลงลง
เอ๊ะเนินพิศวงรู้สึกเขาลื้อไปหรือเปล่า <laughs> ไม่เห็นเลย
ปกติก็จะมีป้ายบอกไม่ใช่เหรอ
จะมีป้ายบอก คือตอนหลังมันไม่ไหลแล้ว <laughs> ก็เดิน
ดูความสวยงามของเส้นทางนะครับ
เขาขยายถนนไปแล้วเดี๋ยวนี้ไม่ไหลแล้ว ครับเราต้องทิ้งตัวเลยครับฟืด
ถ้า
เพื่อจะให้มีแรงดันขึ้นนะครับ
นี่นะครับความสวยงาม <coughs>
นี่
เบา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 
ฟึบแล้วก็ลงอย่างนี้เลยฟึบ
ทิ้งดิ่ง
ดิ่งๆเลย
โค้งตัวเอส
แล้วก็ ส่งไปเลย
ทางขึ้นเราก็ส่งตอนนี้ขึ้น
ส่งไปเลย
ออกซ้ายออกซ้าย
ไม่มีใครส่งเลย
ส่งไม่ไหวนะทางขึ้น
ส่งไม่ไหวแล้วเดี๋ยวมันจะไหลลงหาเราอีก
เป็นไงฮะ สมาชิก
ครับ
ความสวยงามของการเดินทางขึ้นอำเภอแม่สอด จังหวัดตาก จังหวัดตาก
ตาก นึกถึงแดดไว้ก่อนจะได้จำง่ายเรียกง่าย ตากแดด
<coughs> ตากแดด ไม่ใช่ตากฟ้า
ไม่ใช่
ดูความสวยงามดู นะฮะ นี่ นะครับ โค้งไปฝั่งโน้นนะครับเป็นถนนเส้นเดียวกันแต่ โค้งเหมือนตัวเอส งูเลื้อย ถ้ามองบนลงมาเหมือนคนละเส้นทางที่จริงมันเส้นเดียวกันแต่มันตัด เลาะเขา ที่จริงระยะทางไม่ไกลแต่มันวนบนเขาไง
อืม
ก็เสียเวลาวนไปวนมาอยู่ไงนะ
ตอนขึ้นมาอยู่ตรงนั้น วน
วน นะ ซ้ายมือเห็นไหมฮะ นั่นก็คือเส้นตรงนี้จะลงไป เลาะเขาไป มองเหมือนถนนคนละเส้น ความสวยงาม ถ้าใครเมารถ แนะนำให้ซื้อยาแก้เมา ทานก่อนเลยนะ โอ้โหสวยงามจริงๆซ้ายซ้ายซ้าย
สวยครับ ชมไม่ได้เลยเจอดี
เขียวชอุ่มทุกมุมมอง เอ็นตามกล้องเอ็นตามนะครับผมไม่ได้เอ็นตามนะกล้องเขาเอ็นตาม
ดูคนขับ ดูท่าคนขับ ต้องรุนเหมือนกัน ท่าคนขับเหมือนเสือหมอบแล้ว
เนี่ย ดูคนขับดูคนขับ คนขับก็ขำอะไรไม่แน่ใจนะ โน้นโน้นดูถนนโน้นบอกให้ไม่ต้องไปมองกล้อง เนี่ยคันหลังมาเมื่อกี้เนี่ยเรามัวแต่คุยกันไปขวางทางเขาหรือเปล่า
ไป คนพื้นที่ครับ เอาน้ำมันไปส่งหมูเสือ
ขึ้นไม่ไหวนะค่อยๆเกียร์หนึ่ง รถคันหน้าซ้ายมือ
รอใครหรือเปล่า อยากขับรถจะรอ
อ้าวทำไมกล้องเอียงๆอ่ะอ๋อมันเลี้ยวซ้าย <laughs> นี่ขึ้นอีกแล้วนะครับไม่ใช่ลงละ โอ้ภูเขานั้นหัวมังกรว่ะ
หัวมังกรใช่
อันนี้ขึ้นไม่ไหวควันขโมงจงเฉงอะ เนี่ยดูภูเขาลูกข้างหน้าค่อนข้างสวยงาม สวยงามมากๆนะ ดูถนนนั้นเส้นเดียวกันนะฝั่งโน้นอ่ะ ขึ้นเลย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  นี่ ดูภูเขาเป็นไง ท่านไม่เคยมาไม่เป็นไรนะแต่ดูเอานะครับภูเขาสวยมาก หายไปกับต้นไม้ ด้านหน้ามีอีกนะเดี๋ยวให้ดู นี่ เป็นไง เป็นไงเป็นไงดูใกล้ๆนะฮะข้างหน้า ซ้ายมือซ้ายมือ นี่
ภูเขาสวยมาก
เหมือนมังกรนะ
สะพานข้ามเหว
นี่หัวมังกรนี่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 
สวยมากครับ
นี่ฮะ นี่อ้าวหายวับกับต้นไม้ ต้อง แวะซื้อนะดูแล้วภูเขาต้นไม้นะนี่ใกล้ที่สุดแล้วดูแล้ว เราต้องหาซื้อไอ้ วนไปวนมาจากอยู่ซ้ายมือตอนนี้ภูเขาลูกนี้มาอยู่ขวามือแล้วนะ อ้าวเริ่มเข้าซ้ายมืออีกแล้ว ยัง นี่ มุมนี้ ดู นี่ อ้าวหายไปอีกแล้ว <laughs> มังกรลงน้ำไปแล้ว นี่ครับใกล้ นี่เลย อ้าวชั้นน้ำตกบัง ใกล้ที่สุดเลยมองไม่เห็นโดนบังหมดนะเห็นแต่โหนก เหมือนกันหลังก็เรียกโหนกมังกรใช่ไหม
ครับ สารพระวัว
นี่ใกล้ที่สุดแล้วเห็นไหม นี่แหละ
จุจะบาบา
เจ้าพ่ออะไรเอ่ย
บา บาพตา
โอ้ขึ้นอีกแล้ว นี่ความสวยงามเห็นไหมครับ
สวยนะสวย
นี่ เหมือนต่างประเทศไง
เนี่ยทาสีทองอะสวย
นี่ ปึ๊บกลับมาทางลง นะฮะ อุ้ย กระโดด ทางลงชันมาก จุดพักรถ1 กิโลเมตร เดี๋ยวมีเวลาเราจะไปทำคลิป ตลาดมูเซอร์เนาะ คงเพ่คงเพ่5 บาท5 บาท <coughs> นี่เป็น อ๋อ นี่จุดพักรถตรงนี้ป่ะ
อืม เป็นด่านชั่งน้ำหนัก
สรรพสามิต ก็คงตรวจอะไรนี่ ภูเขาลูกหน้าก็สวยนะ ดูเหมือนตัวอะไร ภูเขาลูกนี้
ชิงกอง
คิงคอง
พักเลยไม่มีใครพักเลย
จุดพักรถเอาเลย
ไม่มีใครพักเลย
ไม่มีใครพักเลย
แล้วเราร้อน
อากาศค่อนข้างร้อนนะครับแดดแรงมาก
ฟ้าลงสวย
ฝั่งซ้ายไอ้ฝั่งขวานั้นทางขึ้น ฝั่งเราเป็นทางลง แล้วก็เขากั้นถนนซ่อมถนนแล้วก็เลยเลนเดียว ขึ้นด้วยค่อนข้างจะลำบาก ตอนนี้เราขาลงย้อนแสง เดี๋ยวจะมี EP ที่2ติดตามให้นะครับ ตอนนี้ EP ที่1ขอจบเท่านี้ก่อน แล้วจะมี EP ที่2มานำเสนอกับสมาชิกอีกครั้งนะครับ ฝากอะไรนะคุณ เดชาชิงฉับ
ครับ
มีอะไรจะฝากสมาชิกไหม
ไม่มีครับ
ไม่มีครับพอขับรถ
จำ นำหมดแล้วฝากไม่ได้แล้ว
จำนำหมดแล้วฝากไม่ได้แล้ว
ครับ
ครับสวัสดีครับ